สบายดี กราบทักทายสบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้บ่าวน้อยมาดำนาซอยอ้ายดอนเนาะมื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นว่าซ้ำนาหั่นนะ ว่าสิแล้วมื้อนี้เนาะ แต่ก็บ่แล้วดอกซ้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้มาหลายคนเนาะ ทีมงานมีแต่บักเถิกพี่น้องเอ้ย มีแต่บักเถิกมา มีแต่ผู้ชายมา เต็มหนุ่มวัยรุ่นโลดแหละ มีแต่บักไข่หำ <laughs> มานำกันนี่ก็อ้ายกี้เนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี ฝากแหน่เด้อ บ่าวกี้ครอบครัวอินดี้พี่น้อง
โอ้ <laughs> มื้อนี้บ่าวน้อยคิดคอนเทนต์เนาะ เพราะว่ามีคนอยากให้พูดไทยจักบาดเลยนะ ก็เลยคิดคอนเทนต์ได้เนาะ บ่าวน้อยก็เลยว่าสิมาให้เขาเจ้าเว้าไทยจักคลิปหนึ่งเนาะ ให้พี่น้อง เพราะว่าบ่ได้เว้าโดนเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็มี FC เพิ่นถามมาพุ้นแหละ เพิ่นแชทมา ทักมาทางเมสเซนเจอร์พุ้นแหละ ทางเฟซบ่าวน้อยเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิจัดให้เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะ ลองเว้าพูดไทยเบิ่ง ตอนนี้ก็มาเบิ่งพูดไทยนำ เบิ่งดำนาไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย อยู่นาอ้ายดอน ว่าซั่นเฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้อยสิสอบถามแต่ละคนเนาะ ว่าเพิ่นสิเว้าไทยได้เป็นอยู่บ่ บ่าวน้อยก็เว้าบ่เป็นบ่เก่งปานใดดอก ถ้าเว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี่ด้วยเด้อพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งบรรยากาศเนาะ เอ้า บ่เว้าหลายห่าง สิพูดไทยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะ
ข้อยสิพาอียมลงติ๊กต็อกก่อน เขาเห็นเขาต้องยอดไลค์เป็นแสนแน่นอน
มีแต่บักเถิก หกเถิกเนาะ สวัสดีครับผม ชื่ออะไรเนี่ยครับผม
อีหยัง อีหยัง
พูดไทยเนาะ ข้อยให้เจ้าพูดไทยเด้ ข้อย
พูดไทย
ชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับผม ชื่อสุขสวรรค์นะครับ
อ๋อ ทำไมถึงมาดำนาวันนี้ครับผม
เพราะว่าอ้ายดอนประกาศนะครับ ถ้าไม่มา ประกาศบอกว่าจะซ้ำนานะ แต่ดูว่านี่ซ้ำนาอะไรเนี่ย มึงนี่
ซ้ำนามันแบบไหนล่ะครับเนี่ย
วันสุดท้ายของการดำนานะ
อ๋อ
แบบว่าจะเสร็จยังไงอย่างเงี้ยเนี่ย
โอ้
แต่ดูนี่ ดูนี่ เสร็จของอ้ายดอนนะเนี่ย
โอ้
ยังเหลือเป็นท่งนะ
<laughs>
ยังเหลือเป็นท่งเลย
อ๋อ
ตะกร้าก็ยัง
ตะกร้าก็ยังพุ้นนะ
ไม่รู้ประกาศอะไรนะ เราก็ฟ้าวมานะ เพิ่นว่าจะซ้ำนานะ
โอ้
เราก็รีบมาดูดิ มาทั้งทีมงานทั้ง X5 X6 X8 เลย
โอ้ย เอาเนี่ย
X1 ก็มา
เอา ผมจะให้คุณแนะนำตัวเนาะ ว่าชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อสุขสวรรค์ แก้วบัวสอน อายุ 20 ปี
อ๋อ ปัจจุบันนี้ทำงานอะไร
ปัจจุบันนี้ทำคลิปไปวันๆ นะ
อ๋อ โสดใช่ไหม
ไปวันๆ โสด
โสด หรือว่าชอบผู้ชายไม่ใช่เหรอ
ชอบ นี่ชอบผู้หญิง
<laughs> ชอบผู้หญิงเหรอเนี่ย
เออ
อ๋อ โอเค โอ้ สำเนียงใช้ได้นะเนี่ย
ก็ผมเป็นคนไทยอะครับ
อ๋อ
ไทยซอดลาว
<laughs> อ้าว มาวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาสอบถามคนนี้นะครับ สวัสดีครับผม
ต้องพูดไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม <laughs> พูดได้ไหม
สวัสดีครับผม
อ๋อ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่อบ่าวกีครับ ครอบครัวอินดี้ครับ
ทำไมตาหวานวันนี้
วันนี้ลอยๆ นิดหน่อยครับ
ลอยๆ นิดหน่อย บ่าวกี บ่าวกีมาจากไหนเนี่ย มาจากบ้านไหน
มาจากบ้านซอนผ้าครับ
อ๋อ <laughs> วันนี้มาทำอะไรครับผม
โอ้ มาดำนาช่วยบ่าวลอนครับ
อ๋อ
อย่าให้ผมพูดไทยเลยครับ ผมเว้าลาวบ่ค่อยเก่ง
อ๋อ <laughs> เอาลองสาธิตวิธีการดำนาหน่อยดิครับผม
โอ้ อย่างน้อยนะครับ วิธีการสาธิตการดำนาครับ เราต้องจับกล้ามาสักสี่ห้ามัด
อ๋อ สี่ห้ามัดบ่
สี่ห้าก้าน
อ๋อ
มันต้องพูดลาวผสมไทย
<laughs> เอาพูดตามที่
จับมาแล้วก็ เดี๋ยวมึนๆ นิดหน่อย
<laughs> เอาลองรำดูเนาะ
แล้วก็ปักลงไปในโคลนนะครับ
โอ้ อันนี้เขาเรียกโคลนเหรอครับผม
โคลน โคลนผสมน้ำ
ถ้าเป็นที่ฝั่งลาวเขาเรียกอะไรเนี่ย
ขี้ตม
อ๋อ ฝั่งไทยเรียกโคลนเนาะ
ขี้ตมครับผม
อ๋อ โอ้ โอ้ย ทำไมเซเซ
อย่าถือสานะครับ วันนี้ไม่ค่อยเป็นปกติ
<laughs> โอเค โอเค โอเคครับผม เอามาคนนี้ก่อนนะครับ โอ้ สวัสดีครับพี่ ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อปั้นครับ
ชื่อปั้น
ปั้นครับ
ชื่ออะไรก่อนนะ
ชื่อปั้นครับ
มึงต้องเว้าลาวครับ มึงต้องเว้าลาวผสมไทยครับ
เว้าลาวไม่เป็น เว้าไทยไคแน่ เฮ้ย หมอนี่
วันนี้พี่มาทำอะไรเหรอครับ
มาดำนา
มาดำนา
คุณดำนาวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
เมื่อยครับ
พี่ ปกติพี่ทำงานอะไร ดำนาหรือ พี่ทำนาไหม ปกติอะ
ไม่ได้ทำนา ทำคนครับ
ทำคน ทำคน โอ้ แต่พี่ดำนาแบบเซเซก็ไม่รู้นะครับเนี่ย
มันมึน
มันมึนๆ มันมึนๆ โอ้ ปกติ เดี๋ยวนี้เนี่ย สถานะนี่โสดหรือว่ามีแฟนแล้วเนี่ย
โสดลูกติดครับ
โสดลูกติด อ๋อ โอ้โห โอ้ ขอบคุณมากครับ ก้นพี่แน่นเลยนะเนี่ย <laughs> เอา วันนี้ก็มาถึงพี่ชายของผมแล้วครับ พี่ชายหล่อนะครับ สวัสดี
สวัสดีครับ ผมแม็ก
เอ้า ไม่ใช่แล้ว วันนี้ได้ข่าวว่าประกาศในเฟซว่าให้ทีมงานอินดี้มาช่วยดำนาใช่เปล่าเนี่ย
เดี๋ยวรู้สึกยังไงครับ เขา
รู้สึกยังไงที่ทีมงานอินดี้มาครบหน้าครบตาวันนี้
มาก็ไม่ได้หาอะไร
<laughs> ไม่ได้หาอะไรเลยหรือ <laughs> ทำไมเหรอ
ดำนาคนละหน้าแล้วก็ขึ้นไปกินข้าว
<laughs> วันนี้ภูมิใจแค่ไหนที่น้องๆ อินดี้มาช่วยนะครับเนี่ย
ก็ดีใจเนาะ ดีใจ
ดีใจเหรอ
ดีใจหรือเสียใจ
ได้ข่าวว่ามาช่วยวันนี้ ไล่การไล่งานหรือไม่ไล่ครับวันนี้
เบิดเป็ดเป็นสองโต
<laughs> เบิดเป็ดเป็นสองโต นาไล่กี่ไฮ่วะวันนี้
ไฮ่เดียว
โอ้ย นี่แหละพี่น้อง วันนี้ก็ยิ้มๆ หน่อยๆ หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ทางนั้นสิดมนะ เอ้า ผมอยากให้คุณแนะนำตัวเป็นภาษาไทยอ่ะ
สวัสดีครับ ผมรอนบ่าวลาว ครอบครัวอินดี้ครับ ฝากเป็นติดตามช่องผมด้วยนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้ช่องกำลังดังเลยครับ คนติดตามอยู่ 2-3 ล้าน
<laughs> ทำไมคุณพูดแบบนั้น คุณ ปกติคุณก็พูดไทยหรือว่าพูดลาวครับ ในการใช้ชีวิตประจำวัน
พูดลาว
<laughs> พูดลาว <laughs> พูดไทยนี้เป็นภาษาที่แบบว่าเป็นยังไงวะ ฟังรู้เรื่องไหม ถ้ามีคนพูดไทยแบบนี้กับคุณ
ฮู้
ฮู้ <laughs> โอเค โอเค ลองสาธิตวิธีการดำนาหน่อยดิ
ครับ แบบนี้นะครับ เอาฮากมันลงไม่ถูกนะครับ ต้องเอาแบบนี้
อ๋อ
เอาแบบนี้ นี่ถูก อันนี้ถูก
เอาแบบไหนเหรอครับผม
ดำแบบนี้ไม่ถูกนะครับ
ไม่ถูกเหรอ
ต้องรื้อหมด ต้องรื้อหมด นี่ต้องดำแบบนี้
โอ้ ดำแบบนั้นเหรอ โอ้ ตลกแล้วคุณ ตลกแล้ว มา วันนี้เราก็จะมาสอบถามคนสุดท้ายนะครับ ก้นแน่นเลยนะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
โอ้โห แนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อคำสิง โคตรมนตรีนะครับ
โอ้ โคตรมนตรีนี่อะไรเหรอครับเนี่ย
นามสกุลครับ
อ๋อ วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
นาลำครับ โอ้ ลำนา
โอ้ มีเล่นมุกด้วย วันนี้รู้สึกว่าจะดำนาไวขึ้นนะครับ
โอ้
เป็นเพราะอะไรเนี่ย
รู้สึกมึนๆ นะครับ
มึนๆ นะครับ <laughs> ทำไมถึงมึนๆ นะครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ โอ้โห แบบหัวจะสากลงดินนะครับ
อยากถามว่าบรรยากาศแถวนี้น่าเที่ยวไหมครับ แบบนี้
โอ้ โอ้ น่าเที่ยวมากเลยครับ
<laughs> น่าเที่ยว <laughs> ลองสาธิตวิธีการดำนาหน่อยครับ แบบอันไหน ดำ
เราจะเอารากมันลงขี้ตม
เอารากมันเหรอ
โอ้ พูดอีสาน เฮาสิเอารากมันลงตมนะครับ แล้วเอา
โอ้
นี่ แบบนี้ครับ
อ๋อ ลำนา
แบบตำแจ่วปลาแดกนะครับ <laughs> นี่ครับ โอ้
อยากถาม ถามว่าชอบผู้หญิงแบบไหนเหรอครับเธอ
แบบผอมๆ
ๆ ผอม
หุ่นเล็ก
ๆ หุ่นเล็ก
ๆ อุ้ย แบบนมโตๆ ตูดใหญ่
โอ้ แบบนั้นเหรอครับผม <laughs> โอ้ ทำไมชอบแบบนั้นนะครับ โอ้ ก็ไม่เข้าใจ
มันคงจะแน่นนี่
<laughs> ทำไมวันนี้มีแต่หัวเราะวะ
ไม่รู้ดิ สงสัยเมา
<laughs> ไล่ 9 นาทีแล้ว <laughs> มันสิได้เป็นตลกอยู่วะ
พอแล้ว
ขอโทษเด้อพี่น้อง คันแบบว่าอันนั้นเว้าบ่ถืกหูถืกตาก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ เว้าม่วนๆ ไปจังซี่แหละพี่น้อง คนลาวเฮาเว้าไทยก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับเนาะ ฮะ เฮ็ดอีกเฮ็ดใหม่เนาะ
ยังบ่ ไอ้กี้กินบ่เบิด
ไม่ทราบว่าคุณรู้สึกยังไงที่มาดำนาช่วยบ่าวหลอนวันนี้
รู้สึกว่าหัวจะสักลงโคลนนะครับตอนนี้ ก็สนุกนะครับตอนนี้
อ๋อ สนุกเหรอ
สนุกมาก
แดดเป็นยังไง อากาศเป็นยังไง ร้อนหรือหนาวเนี่ย
ธรรมดา ธรรมดานะครับ ก็เย็น
เย็นเหรอ
แดดก็มากก็ร้อน
<laughs> ไม่ทราบว่า
ไม่รู้ตัวตอนนั้น
ไม่ทราบว่ามันจะเสร็จหรือไม่เสร็จวะวันนี้นา
น่าจะไม่เสร็จ ดูมาทุกๆ คนน่าจะไม่เสร็จ
นี่แหละครับผม โอเคครับ พี่น้อง วันนี้ก็พูดไทย 1 วันเนาะ ก็มี FC เพิ่น
FC
เพิ่นเนาะ FC เขาทักมาใน Messenger เนาะ ในเฟซเลย เขาทักมาแบบ บ่าวน้อยลองทำคลิปพูดไทยหน่อย มันตลกดี เขาเจ้าบอกว่าแนวนั้นแหละพี่น้อง บ่าวน้อยก็เลยอยากเฮ็ดให้เบิ่ง แต่ก็บ่ได้ถ่ายเอาผู้สาวผู้สาวดอก คลิปนอกคลิปหน้าพุ้นแหละพี่น้อง สิไปถ่ายผู้สาวผู้สาวเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาดำนาซอยอ้ายดอนเนาะ
มันหลายๆ บ่ต้องกินนะ
พูดไทยเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ พูดไทยถ้าผิดหูผิดใจบ่าวน้อยก็ขอโทษขออภัยแหน่เด้อ <laughs> แล้วอยู่บ่มื้อนี้
แล้ว
แล้ว
แล้วแต่ตัวลำ
โอ้ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
ไม่รู้
ยังไงก็
ไม่รู้เป็นอะไรตอนนี้ ไม่รู้เป็นอะไรตอนนี้ รู้สึกมึนๆ
<laughs> ตามภาษาวัยรุ่นนะครับท่านผู้ชม อ่ะ วันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยทำคลิปต่อไปแหน่เด้อ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
สำบายดี